หวัดดีเด้อจ้ามื้อนี้สิพามาอั่นเบิ่งอาการของแผลขาหักที่ล้างแผลไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเด้อจ้าก็คืออาทิตย์ที่แล้วนี่แผลเพิ่นสิเป็นหนอง แล้วก็ก่อนอาทิตย์นั้นนึงนี่แผลสิเห็นกระดูกเลยเด้อจ้าบัดนี้อาทิตย์ที่แล้วนี่มันสิเป็นอันเนื้อแดงๆแล้วก็หนองหลาย แต่ว่าหลังจากล้างไปแล้วนะคะที่เฮ็ดคลิปไปก็ อันนี้เด้อค่ะมาอัปเดตอันนี้คืออาบน้ำให้เพิ่นใหม่เด้อจ้าเพิ่นก็ ขาลุกย่างได้แล้วเด้อจ้า อันแผลก็แห้งแล้ว บัดนี้สิ ให้เบิ่ง นี่เด้อจ้าเพิ่นหักแต่ตำอิดนี่ขาหักนี่กระดูกออกมาหม่องนี้เด้อค่ะ หม่องนี้ก็คือว่าแผลหายแล้วแต่ว่าขนยังบ่ได้ขึ้นเด้อจ้า สิมีเหลืองๆหม่องนี้นิดนึง ร้อยอันนี้เด้อจ้ะนี่เด้อจ้ะ ตะกี้กระดูกมันทิ่มออกมาทั้งทีเด้อจ้ะอันนี้ก็คือแผลสนิทแล้วเด้อจ้ะ ก็คือลุกย่างได้จ้ะ แต่ตำอิดว่าสิได้ตัดขาบ่ได้ตัดแล้วเด้อค่ะ ถ้าตัดขาแพะก็ย่างบ่ได้เด้อจ้ะ อันนี้เด้อค่ะเบิ่งชัดๆจ้ะ เนื้อนี่หุ้มเบิดแล้วค่ะเหลือแต่ว่าขนยังบ่ขึ้นเพราะว่าเขายังใหม่อยู่เด้อจ้ะ อ่าอันนี้สิมีเสียงรบกวนเด้อเพราะว่าเพิ่นเลื่อยไม้ อันนี้เด้อค่ะอาบน้ำให้อาบน้ำ ขาเหาให้ค่ะเนี่ยแม่ลูกค่ะ จ้าเดี๋ยวอัน ซ้อมเบิ่งอาการเพิ่นย่างยามอันนั้น ก็ยังยังเจ็บขาอยู่แต่ว่าก็ลุกย่างได้จ้ะ แต่กี้นี่นอนอย่างเดียวเลยเป็นเดือนเลยเด้อค่ะตอนที่ยังบ่ได้เฮ็ดแผลให้นี่ อันเพิ่นเอาไม้ห่อพันไว้บัดนี้ไม้มันไปกดทับอ่าแผลเน่าเห็นกระดูกเลยจ้ะอัน สองสามอาทิตย์ก่อนนะจ้ะ นี่พอล้างแผลให้แผลล้างล้างหนแรกนี่ใส่เป็นเกลือแกงผสมกับน้ำเปล่านี่แหละจ้ะล้างเอาหนองออกแล้วก็ใส่ยาม่วง พันแผลไว้อะค่ะบ่ให้ไอ้ แมลงวันเขาไป ไข่ใส่บัดหนที่สองก็คือมาแกะผ่าออกอ่าแผลเริ่มดีขึ้นยุบขึ้นบ่มีบ่เห็นกระดูกแล้วแต่เห็นเนื้อแดงแต่ก็มีหนองกะที่เฮ็ดคลิปไปนะคะ พอหนที่สองล้างแผลแล้วก็มาเป็นเทือนี้เลยเด้อจ้ะเนี่ยคือเทือเทือนี้ก็คือ แผลแห้งสนิทหายแล้วแต่ว่าเพิ่นสิส่งมีอาการเจ็บขาอยู่เพราะว่ามันมันเป็นแผลขาหักเด้อค่ะมันบ่แม่นขาเคล็ด เพราะว่าแผลกระดูกเนี่ยมันสิมันสิ เจ็บโดนแน่แต่ว่าเฮาให้เนื้อข้างนอกนี่มันมันเซากะอีกจัก อันอาทิตย์สองอาทิตย์ขนก็คือสิขึ้นก็คือสิแหนมเบิงทรงปกติแต่เพิ่นก็สิย่างเป๋ๆแหน่จั่งซี้ล่ะจ้ะ แต่กี้ได้อุ้มขึ้นอุ้มลงเด้อจ้ะเดี๋ยวนี้ก็คือว่าลุกย่างเองได้อยากไปไสก็ไปได้แต่ว่าก็ เจ็บขาเมื่อยก็นอนจั่งซี้จ้ะ ดีเดี๋ยวจะบรรยากาศคอกแพะเพิ่น คุณเด้อจ้าโรงเรือน แล้วก็หม่องนี้จะเป็นหม่องปลูกหญ้าเด้อค่ะ จ้า ก็คลิปนี้ไว้เท่านี้เด้อจ้าพามาเบิ่งอาการอัน แผลขาหัก ที่ได้ล้างแผลไปนะคะ ค่ะสวัสดีจ้า